สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาให้แนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันพุธที่สิบเดือนสิงหาคมนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนที่จะมารับชมแนวทางหวยลาวนะคะ เรามารับฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนนะคะ คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พี่น้องจ๋ารับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋า ใครอยากกินขนมมาตักกินได้นะคะ ชิ้นละสิบบาท ถ้าเป็นราคาเงินบ้านเราก็เงินไทยก็ประมาณเจ็ดบาท เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบแปดบาท แต่ที่นี่เป็นจำนวนเงิน อ่า สิบบาท สิบ หนึ่งริงกิตก็คือ เจ็ด เจ็ดสิบกว่าบาทบ้านเรา ขอนอกเรื่องนิดนึงเนาะ <laughs> ขนมน่าทาน โอเคนะคะ มารับฟังใหม่นะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้คำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ตัวเลขก็เกิดจากการคำนวณของสถิติหวยที่ออกในงวดก่อนๆนะจ๊ะ อาจจะมีคำนวณเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ เข้าๆออกๆนะคะ พี่น้องจ๋า ขึ้นๆลงๆนะจ๊ะ โอเคจ้ะ เรามาสรุปแนวทางของวันจันทร์ที่แปดกันดีกว่านะคะว่า เลขตารางรายวันนั้นมีเข้าไหม เลขตารางรายวันนะคะ เลขตารางรายวันก็มีเลขแปด เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด เลขหนึ่งนะคะ ส่วนเลขที่ออกก็คือเก้าห้า ข้างหน้าบางพื้นที่ก็จะเอาเก้าห้านะคะ บางพื้นที่ก็จะเอาเก้าห้าเป็นสองตัวล่าง บางพื้นที่ก็จะเอาสองแปดเป็นสองตัวล่างนะคะ แล้วก็สรุปว่าเลขตารางไม่เข้าเช่นเดิมนะคะพี่น้องจ๋า ไม่เข้าอีกแล้ว เจาะผิดอีกแล้ว โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ไม่เข้าอีกแล้ว แต่ว่าโค้งสุดท้ายมีเข้าเลขอ่า เลขสามตัวกับเลขสี่ตัวนะคะ ถ้าตัดเล่นแปดศูนย์ศูนย์แปดเข้านะคะพี่น้อง ถ้าตัดเล่นนะคะ ถ้าตัดเล่นแปดศูนย์ศูนย์แปดนี่คือได้อยู่นะคะศูนย์แปดข้างหลังนะคะ ก็ยังดีที่ยังได้สองแปด แปดศูนย์ข้างหลังข้างบนนะคะสองตัวบนข้างบนนะคะ พี่น้องจ๋าก็ยังดีที่ยังได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังดีเนาะเกือบไม่รอด โอเคจ้าเรามารับชมแนวทางของวันพุธกันดีกว่าว่า เลขตารางรายวันนั้น จะมีไหม ไอ้ไม่ใช่จะมีตัวไหนพูดผิดค่ะพี่น้องหิว อ่ะไปเลยเลขศูนย์ส่งศูนย์ศูนย์แล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ศูนย์ ห้าเก้าจัดไปพี่น้อง สี่แปด สี่แปด สี่แปดสองนะคะ ส่วน เน้น ไปที่เลขห้า แล้วก็เลขเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่นะคะส่วนเลขเก้านะคะก็ไปที่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่นะคะ ส่วนตัวที่ชอบนะคะก็จะเป็นห้าศูนย์ แล้วก็ ห้าสี่นะคะ เลขเก้านะจ๊ะก็จะชอบ เก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งนะคะตัวที่แอดมินชอบนะคะพี่น้องจ๋ากันนะคะกันไป ชุดกันไปที่ หนึ่งหก สี่หนึ่ง สองเก้า ห้าหกนะคะตัวที่ชอบนะคะ ก็จะเป็น สองเก้า กับหนึ่งหกนะคะตัวที่ชอบนะคะ ส่วนสามตัว สามตัวตัดเล่นนะคะสามตัวสามตัว เอาไปที่ ห้าศูนย์เก้าไปเลยค่ะพี่น้องตัดเล่นนะคะห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าเก้า เก้าห้าห้า อ่า ศูนย์เก้าเก้าศูนย์หกศูนย์ศูนย์หกอย่าลืมกลับหัวนะคะถ้าเลขเก้านี่อย่าลืมกลับหัวปิ้นหัวเป็นเลขหกนะคะ ก็จะประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็จะประมาณ หกสี่ หกสาม หกหนึ่งหกศูนย์แบบนี้นะคะพี่น้อง โอ้ยมันสิไปปิ้นเป็นเลขอันนั้นอยู่ อันนี้ก็ประมาณ ห้าเก้าอันนี้ก็ประมาณ สองหกอันนี้ก็ประมาณหนึ่งเก้าแบบนี้นะคะพี่น้องจ๋า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะแอดไลน์ได้นะคะถ้าใครอยากได้ เลขธูปหรือว่า เลขสายด่วนอย่างนี้นะคะพี่น้องจ๋า ไอ ดี นะคะ A B B Y เก้าหกเจ็ดห้านะคะ เผื่อพี่น้อง อ่าอยากทำบุญทำอะไรก็ได้นะคะพี่น้องถ้าได้จากสูตรหวยของแอดมินให้นะคะวันนี้หวย ของฮานอยก็เข้าสุดซอยเลยนะคะพี่น้องจ๋าวันนี้กิฟไม่ไหวเลย สุดซอยเลยเมื่อยไอเลดเลยพี่น้องเอ้ยเข่าตั้งแต่เฉพาะกิจยัน วี ไอ พี เลยพี่น้องจ๋า โอ้ยไม่รู้จะเฮยังไงแล้วจ้า โอเคนะจ๊ะสำหรับใครที่เข้ามารับชมย้อนหลังนะคะก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังสมปรารถนาทุกๆครั้งทุกๆคนนะคะพี่น้องจ๋า ส่วนเลขจุดธูปนะคะจะมาจุดให้ช่วงเย็นๆนะคะประมาณห้าโมงครึ่งหรือว่าหกโมงครึ่งของเวลาประเทศไทยนะคะโค้งสุดท้ายของหวยลาวจุดให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะเฮงๆรวยๆทุกท่านค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ